สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพัดเพชรยนต์นะคะ เช่นเดิมค่ะ วันนี้พัดจะพามารีวิวรถนะคะ Nissan Navara Black Edition 2.5e คันนี้นะคะ ค่ะจะเป็นป้ายทะเบียน 2 ขอไข่ดชดา 1139 กรุงเทพมหานครนะคะ ค่ะจะเป็นรถนะคะ สีแดงดำนะคะ ปี 2019 ค่ะคุณลูกค้า ค่ะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ เลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ 48,000 นะคะ โดยประมาณค่ะ ซึ่งใช้รถน้อยมากๆเลยนะคะ ราคารถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 579,000 บาทค่ะคุณลูกค้า ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจลูกค้าท่านไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ ค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ สีดำแดงค่ะ มาดูด้านหลังกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง กระบะนะคะ ค่ะ เป็นแม็กไรเดอร์นะคะ ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ มีในส่วนของกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ค่ะ ชื่นชอบไหมคะ มาดูห้องโดยสารด้านในกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ ค่ะ ด้านหลังก็กว้างขวางมากเลยนะคะ ค่ะ ไม่อึดอัดนะคะ จะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ ค่ะ 2 ช่องเลย แล้วก็มีในส่วนของ ช่องแอร์นะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังให้ด้วยนะคะ คือดีมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัววิทยุนะคะ ก็จะสามารถเล่น CD ได้นะคะ ค่ะ จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์กระปุกนะคะ เป็นเกียร์แมนนวลค่ะ ค่ะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ แจ้งผลในส่วนของการใช้งานค่ะ ค่ะ จะมีในส่วนของกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้านะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของ ยางนะคะ ยางรถนะคะ จะเป็นปี 2019 ค่ะ เป็นล้อแม็กนะคะ 18 นิ้วค่ะ สวยๆเลย ค่ะ พัดลืมแจ้งไปนะคะ คันนี้นะคะ จะได้ถุงลมนิรภัย 2 ใบนะคะ ค่ะ จะอยู่ในส่วนของพวงมาลัยคนขับนะคะ 1 ใบ แล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ของผู้โดยสารด้านหน้า 1 ใบค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Nissan นะคะ Navara Black นะคะ Edition 2.5e ถูกใจนะคะ คุณลูกค้าท่านใดเป็นพิเศษหรือไม่นะคะ ค่ะถ้าหากว่าสนใจนะคะติดต่อมาที่พัดเพชรยนต์ที่เบอร์ 095-914-3563 นะคะ หรือจะเข้ามา test drive รถนะคะ หรือว่ามาดูรถตัวจริงนะคะ ค่ะเพชรยนต์ของเรานะคะมี 2 สาขานะคะ จะมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ แล้วก็ที่ เสรีไทย 95 นะคะ เป็นสาขาที่ 2 ค่ะติดกับถนนใหญ่นะคะ เดินทางสะดวกเลยค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ ค่ะ พัดก็ขอฝาก Nissan Navara นะคะ ค่ะ เป็นในส่วนของ Black Edition 2.5e นะคะดำแดงปี 2019 นะคะ เครื่องดีเซลนะคะ ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 48,000 นะคะ โดยประมาณนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 579,000 บาทค่ะคุณลูกค้า ค่างวดนะคะ โดยประมาณนะคะ จะอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะ เริ่มต้นนะคะ ค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามดอกเบี้ยนะคะ หรือว่าในส่วนของเช็คเครดิตกับทางพัดได้เลยนะคะ ค่ะ ยังไงพัดก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ถูกอกถูกใจลูกค้าท่านใดก็ติดต่อพัดมาได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพัดได้รีวิวรถคันต่อไปให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ